กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับทางกลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภคและเภสัชสาธารณสุข จังหวัดสมุทรสงคราม จะมาสาธิตการยื่นขออย.ประเภทสบ7นะครับ ทางระบบ esubmission นะครับผมว่าจะต้องทำอย่างไรนะครับผมและมีวิธีการอย่างไรนะครับ โดยอาหารในกลุ่มที่ต้องยื่นขอประเภทสบ7นะครับผมก็จะมีอาหารในกลุ่มที่ 3 และ 4 และกลุ่มที่ 2 บางประเภทนะครับผมก็จะเป็นอาหารในจำพวกอาหารพร้อมทานนะครับ น้ำดื่มอะไรพวกนี้นะครับ เนื่องจากมีผู้คนนะครับผมถามกันมามากมายนะครับผมว่าต้องทำอย่างไรนะครับผมวันนี้นะครับผมทางกลุ่มงานก็เลยจัดทำเป็นคลิปนะครับผมสาธิตวิธีการยื่นขอให้เลยนะครับเพื่อที่ผู้ประกอบการนะครับผมจะได้ ดูได้จากที่บ้านได้เลยนะครับผมและสามารถทำที่บ้านได้เลยนะครับงั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันเลยนะครับอย่างแรกนะครับเราก็ต้องดาวน์โหลดนะครับผมโปรแกรมที่จำเป็นในการยื่นขออย.ก่อนนะครับอย่างแรกนะครับผมเราก็ต้องเข้าไปที่เว็บกองอาหารนะครับผม search ไปเลยนะครับผมว่าสำนักอาหารนะครับผมสำนักอาหารนะครับ หรือเข้าไปที่เว็บตามนี้ก็ได้นะครับผม fda.moph.go.th นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมให้คลิกไปที่การขออนุญาตอาหารนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมมาดูในตำแหน่งของ คอมพิวเตอร์และโปรแกรมที่จำเป็นนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมจะเห็นว่าในข้อที่2นะครับผมโปรแกรมที่จำเป็นจะมี2อันนี้นะครับ Mozilla Firefox และ Adobe Acrobat Reader DC นะครับโดย Mozilla Firefox นี้อาจยังไม่จำเป็นมากนะครับผมเนื่องจากในปัจจุบันนะครับระบบ esubmission นะครับผมของอย.นั้นสามารถใช้ Google Chrome ในการยื่นขอได้แล้วนะครับ ส่วน Adobe Acrobat Reader DC นั้นยังจำเป็นที่จะต้องดาวน์โหลดมาอยู่นะครับ หากใครมีอยู่แล้วนะครับผมก็ต้องเช็คด้วยนะครับผมว่าเป็นเวอร์ชัน10.0 ขึ้นไปหรือเปล่านะครับ ให้ทำการดาวน์โหลด 2 โปรแกรมนี้นะครับผมและก็ติดตั้งลงไปนะครับ เมื่อดาวน์โหลดและทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เข้าไปที่เว็บ skynet นะครับ search ไปเลยครับผม skynet นะครับ คลิกไปที่ลิงก์แรกเลยนะครับ หรือว่าจะ พิมพ์คำว่า privus.fda.moph .go แล้วก็ .th นะครับผมก็จะเข้าได้เหมือนกันนะครับผม กดเข้าไปเลยนะครับ หลังจากเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับผม จะเห็นมุมด้านบนนะครับผมว่าจะมีรูปคนเนาะหลายๆคนนะครับผมในตอนแรกนะครับผมหากยังไม่มี ID นะเราก็เข้าไปที่มุมประชาชนก่อนนะครับ หาก ท่านใดยังไม่มีสมาชิกนะครับผมก็ให้ทำการกดที่สมัครสมาชิกนะครับผมแต่ว่าหากใครนะครับผมมีสมาชิกแล้วนะครับผมก็ให้ล็อกอินเข้าไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมลองคลิกตรงหน้าสมัครสมาชิกนะครับผมจะได้ดูว่าเราต้องกรอกอะไรยังไงบ้างเนาะ อันนี้จะเป็นข้อตกลงในการใช้บริการยืนยันตัวตนบุคคลกลางนะครับผมก็ให้กดตกลงไปนะครับ อันนี้ก็จะให้กรอกนะครับผมชื่อนามสกุลนะครับ ผมลองกรอกนะครับผมนาย สมชาย นามสกุลสมหญิงก็ได้ครับ ปึ๊บ หลังจากนั้นนะครับผมขั้นตอนที่2ให้เรากรอกเลขบัตรประชาชนนะครับผมเดี๋ยวผมกดข้ามไปนะครับผม แล้วก็ระบุเบอร์มือถือแล้วก็ระบุอีเมลนะครับผม โดยหลังจากที่ระบุมือถือและระบุอีเมลนะครับผมจะมีรหัส OTP นะครับผมส่งไปที่อีเมลหรือเบอร์มือถือของท่านนะครับผมเพื่อใช้ในการยืนยันนะครับ อันนี้นะครับผมก็จะเป็นการตั้งชื่อนะครับผม บัญชีผู้ใช้และก็รหัสผ่านนะครับ ในการล็อกอินของท่านนะครับผมโดยชื่อผู้ใช้อาจจะใช้เป็นรหัสบัตรประชาชนของท่านก็ได้นะครับผม หรือว่าท่านจะตั้งเองตรงนี้ก็ได้นะครับหลังจากขั้นที่4นะครับผมก็จะเป็นขั้นตรวจสอบและสมัครสมาชิกนะครับขั้นตรวจสอบและสมัครสมาชิกเนี่ยก็ให้ท่านไปกดลิงก์นะครับผมยืนยันตัวตนในอีเมลของท่านนะครับหลังจากทำ ID Password นะครับผมในการล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับผมรวมทั้งมีสิทธิ์การยื่นสบ7แล้วนะครับผมโดยสิทธิ์การยื่นสบ7เนี่ยก็จะมาเปิดสิทธิ์ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับผม โดยการกรอกนะครับผมในแบบฟอร์มนะครับผมแล้วก็ติดสแตมป์30 บาทนะครับผมหากเป็นการมอบสิทธิ์นะครับแต่หากเป็นผู้ดำเนินกิจการนะครับผมมาขอเปิดสิทธิ์ด้วยตัวเองนะครับผมก็จะไม่ ต้องติดสแตมป์อะไรนะครับ โดยสิทธิ์นะครับผมก็จะมีอายุ1ปีนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมให้กลับมาที่หน้าเดิมเนาะ แล้วก็กดเข้าไปที่ ประชาชนหรือว่าผู้ประกอบการก็ได้นะครับ ผมตรงนี้ก็จะให้กรอกนะครับผม ชื่อบัญชีผู้ใช้งานและรหัสผ่านนะครับ เราก็กรอกไปเลยนะครับผมID และรหัสผ่านที่เราเคยขอไว้นะครับ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับผมหรือ อยู่ข้างบนเนี่ยแหละครับผมแล้วก็กดผู้ประกอบการนะครับ หรือในส่วนข้างล่างก็จะ กดตรงผู้ประกอบการด้านล่างก็ได้นะครับ เราคลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะเด้งมานะครับผมตรงนี้เนาะ ก็จะมี4ส่วนนะครับผมก็จะเป็นส่วนยื่นผลิตภัณฑ์ส่วนยื่นโฆษณานะครับส่วนขออนุญาตรับรองการอนุญาตนะครับผมแล้วก็ยื่นสถานที่นะครับผม ให้เรานะครับผมกดยื่นผลิตภัณฑ์นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นข้อตกลงนะครับผมในการยื่นคำขอ ด้านอาหารผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับผมเราก็กดต้องการยื่นคำขอไปนะครับ แต่ถ้าใครจะอ่านก็อ่านได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับผม มันก็จะเด้งนะครับผมเลขสถานที่นะครับผมที่
ผู้รับอนุญาตนั้นนะครับมีใบอนุญาตอยู่นะครับผม1ผู้รับอนุญาตนะครับผมอาจจะมีใบอนุญาตจากหลายโรงงานได้หลายใบนะครับผม
ก็จะเด้งมาหลายอันนะครับผมแล้วก็ต้องคลิกนะครับผม สถานที่ที่เราจะต้องการยื่นขอเลขอย.นั้นนะครับ ให้เราเช็คนะครับผมเลขสถานที่ นะครับผมชื่อสถานที่นะครับแล้วก็กดเลือกข้อมูลนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ จะเห็นมุมด้านซ้ายนะครับผมให้เราคลิกไปที่สบ7นะครับผม มันก็จะเด้งมาอีกหน้าหนึ่งเนาะ เมื่อเด้งมาหน้านี้แล้วนะครับผมมันก็จะมีหน้าต่าง pop-up ขึ้นมานะครับผมสาธิตวิธีการพิมพ์หลักฐานการอนุญาตนะครับ เดี๋ยวผมจะไปสาธิตตอนหลังให้นะ นี่กาทิ้งไปก่อนนะครับ เมื่อมาหน้านี้ปุ๊บ มันก็จะให้เลือกสถานที่อีกครั้งนะครับผมว่า คุณมีสิทธิ์ที่จะยื่นขอสถานที่ใดนะครับ ก็กดเลือกนะครับผมเมื่อเราเช็ค เลขและก็สถานที่ถูกต้องแล้วนะครับ เมื่อมาหน้านี้แล้วนะครับผม ทางด้านซ้ายมือนะครับผมก็จะเป็นประเภทอาหารนะครับผมที่เราได้ยื่นขอไว้นะครับ ว่าเป็นประเภทอะไรบ้างเนาะ สำหรับรหัสนี้นะครับผมก็จะเคยยื่นขอน้ำบริโภคในภาชนะบรรจุปิดสนิทไปนะครับ ให้เราคลิกประเภทอาหารที่เราจะยื่นขอนะครับ เมื่อกดคลิกไปแล้วนะครับผมมันก็จะมีกรรมวิธี ให้เราเลือกขั้นตอนที่เราได้ขออนุญาตไปนะครับสำหรับท่านนี้นะครับผมก็จะเป็น กรรมวิธีกำจัดจุลินทรีย์โดยการกรองนะครับ เมื่อมาหน้านี้แล้วนะครับ จะมีหน้าต่างขึ้นมามากมายเลยนะครับ หากท่านเคยขอ อนุญาตเลขอย.ไปก่อนหน้านี้แล้ว มันก็จะมีประวัตินะครับผมอยู่ข้างล่างเนาะ ว่าเราเคยขออะไรไปบ้างนะครับผมแต่ถ้าท่านอยากจะขอใหม่นะครับผมให้สังเกตตรงนี้นะครับผม คำว่ากรุณาเลือกนะครับ ให้คลิกไป ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดคำว่า ผลิตนะครับ หากท่านเป็นผู้ผลิตเนาะ ผลิตนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ สำหรับการขอน้ำดื่มนะครับผมมันก็จะมีคำเตือนเนาะว่าจะต้องมีคำนู้นคำนี้นะครับผมสำหรับอาหารอื่นก็จะมีเช่นกันนะครับผม ก็จะมีข้อห้ามนู่นนี่นั่นนะครับผมว่าเราควรจะต้องตั้งชื่อยังไงนะครับ เราก็กดโอเคไปนะครับ เราก็จะเห็นแล้วเนาะว่าไฟล์ของเราได้โหลดมาตรงนี้แล้วนะครับแต่หากหน้าต่างตรงนี้หายไปไม่ต้องกังวลนะครับ ให้กดตรงนี้ได้นะครับ ด้านขวาบนนะครับ แล้วก็กดตรงคำว่าดาวน์โหลดนะครับ โดยไฟล์นะครับผมก็จะมีการตั้งชื่อในลักษณะคล้ายๆกันนะครับผมก็คือ FA-1649 อะไรพวกนี้นะครับผม แล้วกด show in folder นะครับ เราก็จะเห็นแล้วนะครับผมว่าไฟล์ของเราอยู่ตรงนี้นะครับผมในโปรแกรมของการดาวน์โหลดนะครับ ให้เราแยกออกมานะครับผมให้ดูง่ายเนาะเราอาจจะไว้ตรงหน้าเดสก์ท็อปก็ได้นะครับ หากท่านใดนะครับผมโปรแกรมเริ่มต้นที่ใช้เปิดไฟล์เนี่ยไม่ใช่ Adobe Acrobat DC นะครับผมเป็นโปรแกรมที่คอมเนี่ยตั้งไว้เป็นโปรแกรมอื่นนะครับผมให้เปลี่ยนเป็น Adobe Acrobat DC นะครับผมเราสามารถเปลี่ยนโดยเนี่ยครับผมกดคลิกขวานะครับผม กดที่ Open with ก็ได้นะครับ หรือว่าจะกด Property ก็ได้นะครับผมถ้ากด Open with เนี่ยมันก็จะมี list นะครับผม โปรแกรมที่ใช้เปิดนะครับผมไฟล์นี้เนาะ ถ้าไม่มีใน list เนี่ยก็สามารถ choose another โปรแกรมหรือ another app ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็น property เนี่ยก็เนี่ยครับผม Open with นะครับผมให้เปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนเลยนะครับผมเป็นโปรแกรมอะไรนะครับผมมันก็จะขึ้นมาเนาะ นะครับWindows 7 Windows XP นะครับผมมันก็จะมีคล้ายๆประมาณนี้นะครับ ก็กด Change แล้วก็กดเลือกนะครับผมเป็นโปรแกรมอะไร อันนี้มันเป็นโปรแกรม Adobe Acrobat DC อยู่แล้วนะครับผมก็กดคลิกไปเลยนะครับผมอันนี้จริงๆไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับผมถ้ามันเป็น Adobe Acrobat DC Reader ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับผม ให้กดแล้วให้กด apply นะครับผมถ้าเพิ่งเปลี่ยนมานะกด apply นะครับผมแล้วก็กดโอเคนะครับ แต่หากใครนะครับผมเจอปัญหานะครับผมที่เปิดไฟล์ออกมาแล้วนะครับผมเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้นะครับผมเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมที่มันไม่ใช่ไฟล์ที่เราจะยื่นขอเนี่ย ให้เราไปอัปเดตนะครับผม Acrobat Reader DC ก่อนนะครับผมเราก็คลิกไปที่ Acrobat Reader DC เลยนะครับผมให้เราทำการอัปเดตก่อนเนาะ ให้เรากดที่ Help นะครับผมแล้วก็ Check for Update นะครับถ้าโปรแกรมนั้นมันยังไม่ได้ถูกอัปเดตนะครับผมมันจะมีคลิกให้อัปเดตนะครับแต่อันนี้มันอัปเดตให้อยู่แล้วนะครับผมมันอัปเดตล่าสุดอยู่แล้วนะครับ ก็ หากท่านใดนะครับยังไม่ได้อัปเดตนะก็กดคลิกอัปเดตนะครับผมแล้วก็รอสักครู่นะครับผมมันก็จะอัปเดตให้เนาะ แล้วก็กด close นะครับผมหรือปิดโปรแกรมออกไปให้หมดนะครับผม แล้วก็กดคลิกไปที่ไฟล์ใหม่นะครับผม มันก็จะ เปลี่ยนเป็นเวอร์ชันล่าสุดให้นะครับผมก็จะสามารถอ่านไฟล์ ที่โหลดมาจากเว็บนั้นได้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมให้เราคลิกไปที่ไฟล์ของเรานะครับ อันนี้จะเป็นแบบฟอร์มนะครับผมที่ทางระบบ esubmission กรอกมาให้เนาะก็จะเป็นแบบยื่นคำขอสบ7นะครับผม ก็จะเป็นคำว่าใบจดทะเบียนแจ้งรายละเอียดอาหารนะครับผมรายละเอียดผู้ยื่นคำขอคือใครนะครับผมเช็คดีๆนะ ว่าเขากรอกมาให้เราถูกไหมนะครับ รายละเอียดผู้ดำเนินกิจการเป็นใครนะครับผม รายละเอียดผู้รับอนุญาตเป็นใครนะครับผมระบบจะกรอกมาให้เรียบร้อยแล้วให้เราเช็คอย่างเดียวนะครับประเภทอาหารนะครับผมและกรรมวิธีเนี่ยเราก็ต้องเช็คอีกทีนะครับผมว่าเราคลิกมาถูกหรือไม่นะครับประเภทอาหารอันในนี้เนาะก็จะเป็นน้ำบริโภคในภาชนะบรรจุที่ปิดสนิทนะครับผมกรรมวิธีกำจัดโดย การกรองนะครับผม เมื่อเราลงมานะครับผมถึงข้อที่5นะครับผมตรงนี้แหละครับที่เราต้องกรอกลงไปนะครับผมชื่ออาหารนะครับผมแล้วก็ชื่ออาหารภาษาอังกฤษนะครับ อย่าง เคสนี้นะครับผมผมจะตั้งชื่อนะครับผมตามที่ ในระบบนะครับผม ตั้งกฎมาให้นะครับในการตั้งเนาะก็จะมีคำว่าน้ำดื่มนะครับผม หรือน้ำบริโภคก็ได้นะครับผมโอเคงั้นผมจะตั้งชื่ออาหารแล้วครับผมต่อมานะครับผมเราก็มาดูที่ชื่ออาหารภาษาอังกฤษนะครับผมตรงส่วนตรงนี้เนี่ยจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ตรงนี้นะครับผมก็จะมี3ส่วนเนาะที่เราสามารถกรอกเพิ่มได้นะครับผมก็คือตรงส่วนแรกนะครับผมขอรับรองว่าผลิตภัณฑ์ดังกล่าวแบ่งบรรจุจากเลขสารระบบอาหารที่นะครับผม แล้วก็ขอรับรองผลิตภัณฑ์ดังกล่าวอ้างอิงสูตรส่วนประกอบ จากเลขสารระบบอาหารที่นะครับผม ในส่วนนี้นะครับ การ อ้างอิงสูตรนะครับผมหากเรามี ประเภทอาหาร ที่คล้ายกันหรือว่าเหมือนกันเนี่ยอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับผม ให้เรานะครับผมนำเลขนั้นมากรอกในนี้ได้เลยนะครับผม เพื่อที่จะได้ส่วนลดนะครับผมจากตัวละ200บาทนะครับผมเหลือตัวละ60บาทนะครับผมซึ่งการอ้างอิงสูตรเนี่ยก็คือต้องสูตรส่วนประกอบเหมือนกับตัวนั้นเลยนะครับ เปลี่ยนแปลงเล็กน้อยก็ไม่ได้นะครับผม กรณีนี้นะครับผมก็จะเป็นน้ำดื่มเนาะก็สูตรส่วนประกอบเนี่ยก็จะเหมือนกันอยู่แล้วนะครับผมก็คือเป็นน้ำดื่มนะครับแค่แบรนด์หรือตราอะไรพวกนี้จะแตกต่างกันนะครับผม เราก็อ้างอิงสูตรส่วนประกอบได้เลยนะครับถัดจากนั้นนะครับผม ก็จะเป็น เหมือน การตอบคำถามนะครับผมเพื่อแยกจากพวกอาหารยาอื่นๆนะครับ โดยเฉพาะอาหารที่มีวัตถุประสงค์พิเศษนะครับผมว่าเราเนี่ยเป็นอาหารประเภทนั้นหรือไม่นะครับ ก็จะเป็นระบบคัดกรองของอย.อีกทีนะครับผม ก็คือข้อแรกนะครับผมผลิตภัณฑ์ของท่านกล่าวอ้างสรรพคุณในด้านบำบัดรักษาอะไรหรือไม่นะครับผม ก็เราไม่ใช่ยาเราก็ตอบว่าไม่มีนะครับ ข้อที่2นะครับผมวัตถุที่ใช้เป็นอาหารหรือส่วนประกอบอาหารที่ต้องการยื่นคำขอเนี่ย มีประวัติเป็นยังไงบ้างนะครับผม ให้เราตอบมีประวัติเป็นอาหารนะครับผมแล้วก็ไม่ได้ใช้เทคโนโลยีแบบใหม่นะครับถึงแม้ว่าเราจะนำเทคโนโลยีที่ล้ำมากๆมาใช้นะครับผมเราก็ต้องตอบข้อนี้นะครับผม ข้อ3นะครับผมผลิตภัณฑ์ของท่านมีการเติมคาเฟอีนหรือไม่นะครับผมก็ตอบว่าไม่มีนะครับ ข้อที่4นะครับผม มีจุดประสงค์ใช้เป็นอาหาร ดังต่อไปนี้หรือไม่นะครับผมก็จะเป็นอาหารที่มีวัตถุประสงค์พิเศษนะครับผมลดน้ำหนักเป็นอาหารของเด็กนู่นนี่นั่นนะครับผม ก็ให้ตอบอื่นๆนะครับเพราะเราไม่ใช่เนาะ ไม่ใช่อาหารพวกนี้นะครับ ข้อที่5นะครับผมผลิตภัณฑ์ของท่านมีการเติมวิตามินและแร่ธาตุหรือไม่นะครับผม ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับผมที่ต้องการยื่นขอสบ7เนี่ยก็จะไม่ค่อยมีอาหารพวกนี้อยู่แล้วเนาะ ก็เช็คดีๆนะครับผมว่ามีการเติมวิตามินหรือแร่ธาตุหรือไม่ถ้าไม่มีก็ตอบไม่มีนะครับ ผลิตภัณฑ์ของท่านมีการ เติมพวกไอ้น้ำมันพวกนี้ไหมนะครับผมน้ำมัน MCT นะครับผม ของเราไม่มีนะครับผมเราก็ตอบไม่มีนะครับ ส่วนใหญ่ไม่มีอยู่แล้วนะครับ ผลิตภัณฑ์ของท่าน เป็นน้ำมันไอ้จำพวกนี้หรือไม่นะครับผมก็ตอบว่าไม่มีนะครับไม่ได้ใช้นะครับ ผลิตภัณฑ์ของท่านมีส่วนประกอบของ Popping Candy หรือไม่ก็ตอบไม่มีนะครับ แล้วผลิตภัณฑ์ของท่านมีการใช้คำที่สื่อถึงพวกคำนี้หรือไม่ทารกเด็กเล็ก
ผู้ชายผู้สูงอายุนะครับผมพวกนี้นะครับผมก็จะเป็นการระบุกลุ่มผู้บริโภคในการขายนะครับผม ถ้าระบุกลุ่มพวกนี้เนี่ยมันก็จะเป็นอาหารที่มีวัตถุประสงค์พิเศษนะครับผมว่า เราจะขายให้ใครนะครับผมเด็กทารกเนี่ยจะอันตรายนิดนึงนะครับ แล้วให้ตอบว่าไม่มีนะครับผม เมื่อเราติ๊กหรือว่ากรอกเสร็จหมดแล้วนะครับผม ให้เราขึ้นไปเช็คนะครับผมดีๆนะว่าเราขาดเหลืออะไรหรือเปล่านะครับ ชื่อถูกหรือเปล่านะครับผมมีชื่อที่เป็นข้อห้ามอะไรหรือเปล่านะครับผมหลังจากนั้นนะครับให้เรากด save นะครับผม save หรือ save as ก็ได้นะครับผม save ไฟล์เดิมนะครับผม แล้วก็ตั้งชื่อนะครับผม ให้เหมาะสมเนาะก็คือจะได้ไม่ปนกับไฟล์อื่นนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมกลับมาที่หน้าเดิมนะครับตรง ที่เรากดดาวน์โหลดมานะครับ หลังจากนั้นนะครับผมให้เรากดมาที่อัปโหลดนะครับผมอยู่ทางด้านขวาของดาวน์โหลดเนาะนี่ครับอัปโหลด ปึ๊บ มันก็จะเด้ง หน้าให้เลือกไฟล์นะครับผมกดตรงที่ choose file นะครับ แล้วก็มาที่ ไฟล์ที่เราเซฟไว้เมื่อกี้นะครับผมอันนี้เนาะปึ๊บ แล้วก็กดอัปโหลดได้เลยนะครับปึ๊บ คุณต้องการอัปโหลดเอกสารใช่หรือไม่นะครับผมก็ให้เขาก็บอกว่าตรวจสอบข้อมูลนะครับผมถ้าเราตรวจสอบเรียบร้อยแล้วก็กดใช่ฉันต้องการอัปโหลดนะครับ มันก็ชื่อว่าอัปโหลดสำเร็จนะครับนี่ครับผม เราจะเห็นข้างล่างนะครับผม มันจะมีอะไรเปลี่ยนไปเนาะคือมันจะมีข้อมูลนะครับผมของชนิดอาหารที่เรายื่นขอไปล่าสุดนะครับก็จะมีชนิดอาหารอะไรนะครับผมชื่อผลิตภัณฑ์อะไรนะครับ สถานะนะครับตอนนี้ก็คือรอชำระเงินนั่นเองนะครับเราก็ต้องไปชำระเงินก่อนนะครับผม ชำระเงินยังไงนะครับ ขึ้นมาด้านบนนะครับผมจะเห็นคำว่าออกใบสั่งชำระนั่นเองนะครับคลิกไปที่ออกใบสั่งชำระเลย ด้านบนก็จะเป็นข้อมูลของเรานะครับผมชื่ออะไรนะครับแล้วตรงข้างล่างนะครับผมค่าคำขอค่าตรวจประเมินค่าตรวจสถานประกอบการตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดนะครับผมการยื่นใบจดทะเบียนอาหารของเรานะครับผมว่าเราต้องเสียเท่าไหร่นะครับผม หากมีหลายรายการนะครับผมให้ติ๊กด้านบนเลยนะครับตรงนี้มันก็จะติ๊กถูกลงมายาวเลยนะครับแต่หากมี1รายการก็ติ๊กตรงนี้ก็พอครับผมหรือว่าหากจากจ่ายบางตัวก็ติ๊กรายตัวเลยนะครับ เมื่อติ๊กแล้วนะครับผมให้กดดูตรงนี้นะครับผมออกใบสั่งชำระตามม.44 นะครับ กดไปเลยนะครับ ระบบมันก็จะเด้งแล้วนะครับผมออกใบสั่งชำระเรียบร้อยแล้วนะครับผมเลขอะไรก็ว่าไปนะครับ หากใครนะครับผม pop-up ไม่เด้งนะครับผมให้ดูทางด้านนี้นะครับผม มันก็จะมีการบล็อกอะไรเกิดขึ้นนะครับผมให้เราคลิกไปที่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็กดเนี่ยครับผม always allow นะครับpop up นะครับผมนี่ก็คือให้อนุญาตนะครับผม pop up หนีเด้งมานะครับหรือจะกดตรง manage ก็ได้นะครับ แล้วก็กด done นะครับผมปุ๊บ ทีนี้บางคนอาจจะกดไปแล้ว ไม่เด้งอะไรเลยนะครับ บางคนอาจจะกาทิ้งไปแล้วนะครับผมไม่เป็นไรครับผมเราสามารถกดย้อนพิมพ์ได้นะครับ ให้กดไปทางด้านซ้ายนะครับผมรายการใบสั่งชำระและใบเสร็จนะครับผม มันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับผมเราชื่ออะไรนะครับรายการใบสั่งชำระทั้งหมดนะครับผมมันก็จะมีประวัตินะครับผมการชำระของเราที่เราเคยชำระมาแล้วด้วยนะครับ แล้วก็จะมีใบสั่งชำระที่เรายังไม่ได้ชำระนะครับผมอยู่อันล่าสุดนะครับหากยังไม่ได้ชำระนะครับผมก็กด คำว่าพิมพ์ใบสั่งชำระนะครับ นี่ครับผมมันก็จะเด้งออกมาแล้วนะครับผม มันก็จะเด้งมาหน้านี้แล้วนะครับผม ก็คือ ถ้าเราไม่ได้กดบล็อก pop-up เนี่ยมันก็จะเด้งมาให้เลยนะครับผมแต่ถ้า เราเพิ่งไปแก้ไขให้มันไม่บล็อกเนี่ยเราก็ต้องกดย้อนไปที่หน้าใบสั่งชำระตามเมื่อกี้เนาะ เมื่อมาถึงหน้านี้แล้วนะครับ ให้กดพิมพ์ใบสั่งชำระนะครับ มันก็จะเด้งออกมานะครับผมใบสั่งชำระของเรานะครับผมก็จะมี2หน้าเนาะให้เรากด ดาวน์โหลดมาเลยก็ได้นะครับผมหรือกดปริ้นตรงนี้นะครับ หรือบางคน อาจจะไม่ปริ้นก็ได้นะครับผม เราสามารถนะครับผมชำระได้หลายช่องทางนะครับหากท่านไม่อยากปริ้นนะครับผมเราก็เอา internet banking สแกนตรงนี้ได้เลยนะครับผม หรือ ปริ้นนะครับผมไปจ่ายที่ธนาคารก็ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการชำระเงินเลยเนาะทาง internet banking นะครับ
A few minutes later.
เมื่อท่านชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะครับผม ให้การหน้านี้ทิ้งไปนะครับผมหรือจะเก็บไว้ก็ได้นะครับ ให้เรากลับมาที่หน้านี้นะครับผม แล้วก็รอนะครับผมสถานะตรงนี้นะครับผมเปลี่ยนจากรอชำระเงินนะครับผมเป็น อนุมัตินะครับผมแต่ระบบนะครับผมมันอาจจะยังไม่อัปเดตนะครับผมให้เรา refresh หน้านะครับโดยการคลิกนะครับผมประเภทอาหารนะครับผมสลับไปสลับมานะครับผม มันก็จะช่วยได้นะครับนี่ครับผม refresh ไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเรา refresh ไป refresh มานะครับผมแล้ว ระบบเนี่ยมันเปลี่ยนนะครับผมจากสถานะ รอชำระเงินเป็นอนุมัติแล้วนะครับผมเราก็จะได้เลขอย.มาแล้วนะครับผมเย้ นะครับผมเราสามารถดูได้ตรงนี้เลยนะครับผมตรงเลขสารระบบเนาะ ก็จะมี 13 หลักนะครับผม 8 หลักแรกเนี่ยก็จะเป็นเลขสถานที่ของเรานะครับผมก็จะเหมือนกันในทุกผลิตภัณฑ์ของเราเลยนะครับ ส่วน 5 หลักหลังเนี่ยก็จะเป็น เลขของผลิตภัณฑ์นะครับผมจะเปลี่ยนไปตามผลิตภัณฑ์ของเรานะครับผมแล้วก็ตามลำดับของผลิตภัณฑ์ของเราด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวันที่ยื่นพิจารณานะครับผมวันที่คาดว่าจะแล้วเสร็จนะครับผมก็จะมีรายละเอียดให้ดูนะครับตรงนี้ชื่อผลิตภัณฑ์ของเราคืออะไรนะครับผมหากมีภาษาอังกฤษด้วยก็จะมีข้างล่างด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับผม เราก็จะมาพิมพ์หลักฐานการอนุญาตของเรานะครับผมว่าไอ เลขอย.ของเราเนี่ยเป็นเลขแท้นะเราจะไปยื่นให้ใครดูเนี่ย ไม่ใช่ของปลอมนะครับ กดทางด้านบนนะครับผมพิมพ์หลักฐานการอนุญาตนะครับผมมันก็จะเด้งมาอีกหน้าหนึ่งเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่าง pop-up นะครับผมสาธิตวิธีการพิมพ์เนาะเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ เมื่อกดกาวไปแล้วนะครับผมมันก็จะมีประวัตินะครับผมของการขออนุญาตทางด้านบนนะชื่ออะไรนะครับผมสถานที่ตั้งของสถานที่ผลิตนะครับผมสถานที่ผลิตนี้นะครับผมมีใบอนุญาต เท่าไหร่บ้างนะครับผมมันก็จะมีรายการอยู่ข้างล่างนะครับผมอันนี้จะเช็คเลขสถานที่ดีๆนะครับ สถานะคงอยู่นะครับผมแล้วก็ดูรายละเอียดนะครับผม เมื่อกดคลิกเข้าไปแล้วนะครับผม มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับผมทางด้านล่างเนี่ยก็จะมีข้อมูลผลิตภัณฑ์นะครับผมของเรานะครับผมที่เคยยื่นคำขอไว้แล้วนะครับผม สำหรับท่านนี้นะครับผมจะมี6รายการเนาะ ก็จะ มีตั้งแต่เลข01ถึง06เลยนะครับผม แต่ถ้าใครขอมากกว่านี้ก็จะมีมากกว่านี้นะครับ มันก็จะมีชื่อนะครับผมชื่อภาษาอังกฤษอะไรด้วยนะครับผม ตามผลิตภัณฑ์ที่เราเคยขอนะครับผมส่วนอันล่าสุดมันก็อยู่ล่างสุดเนาะเนี่ยอันนี้ล่าสุดก็จะเป็นของ06เนาะของท่านนี้นะครับ แล้วให้กดพิมพ์หลักฐานการอนุญาตได้เลยนะครับ มันก็จะเด้งมาหน้านี้แล้วนะครับผม เป็นหลักฐานสบ7/1นะครับอิเล็กทรอนิกส์เนาะมันก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับผมเลขสารระบบอะไรนะครับผมชื่ออาหารอะไรนะครับผมให้ไว้แก่ใครนะครับผม มันก็จะมีอยู่ประมาณ4แผ่น5แผ่นเนาะนี่ครับผม เลขสารระบบเราก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเรา สังเกตไว้เลยนะครับตรงนี้เนาะ ชื่ออาหารภาษา ไทยชื่ออาหารภาษาอังกฤษถ้ามีนะครับผมประเภทอะไรนะครับ เราก็กดดาวน์โหลดนะครับหรือว่าปริ้นได้เลยนะครับสำหรับหน้าดาวน์โหลดเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะครับผมแล้วแต่เครื่องเนาะแล้วแต่โปรแกรมนะครับบางคนอาจจะมีโปรแกรมช่วยดาวน์โหลดนะครับผมก็ดาวน์โหลดมาในเครื่องแล้วก็ปริ้นออกมาทีเดียวนะครับ สำหรับท่านใดนะครับผมที่อยากขอเพิ่มเติมนะครับผมอยากขออีกตัวหรือว่าอีก 2-3 ตัวอะไรก็ได้นะครับผมให้มาที่หน้านี้เนาะหน้าเดิมนะครับหน้าตรงนี้แล้วก็กดประเภทอาหารด้านซ้ายให้เหมือนเดิมนะครับหรือจะขออีกประเภทก็ได้นะครับผมแล้วแต่กรรมวิธีที่ท่านได้ยื่นขอกับทางสำนักงานสาธารณสุขไว้นะครับ แล้วก็กด นะครับผมผลิตเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ทำวิธีการเดิมนะครับผมแต่หากท่านใดนะครับผมกด refresh แล้วมันเด้งหายไปไม่ต้องกังวลนะครับผมเดี๋ยวผมจะสาธิตดูนะครับผมถ้าผมกด refresh ตรงนี้ปุ๊บ นะครับมันก็จะเด้งออกมาหน้านี้นะครับไม่ต้องกังวลนะครับผมเข้ามาที่ สิทธิผู้ประกอบการหรือว่าตรงมุมขวาบนก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะคลิกตรงนี้ให้ดูนะครับ บางท่านอาจจะงงนะครับผมว่าระบบมีการให้ใส่ one time password อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับผม ไม่ต้องกังวลนะครับผมให้ท่านนะครับผมกรอกอีเมลนะครับผมที่ท่านได้สมัครนะครับผมกับ ทางระบบ esubmission ไว้นะครับ หรือกรอกบัตรประชาชนก็ได้นะครับผม ระบบนะครับจะทำการส่ง token key นะครับผมเป็นรหัสคล้ายๆ OTP นะครับผมไปที่เบอร์หรือว่าเมลของท่านนะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมให้ นำนะครับผมรหัสนั้นนะครับผมมาใส่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็กดยืนยันนะครับผมระบบมันก็จะเข้าไปเลยนะครับผมแต่ผมมีอีกวิธีนะครับผมอาจจะกด ตรงนี้ก็ได้นะครับผมกดซ้ำมาครับผมกดซ้ำไปเรื่อยๆนะครับผม ระบบมันก็จะให้เข้าของมันเองนะครับ นี่ก็จะมาหน้ายื่นผลิตภัณฑ์เหมือนเดิมนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการสาธิตนะครับผมการยื่นขอเลขสารบบอาหารนะครับผมหรือเลขอย.เนาะประเภทสบ7นะครับผมในระบบ esubmission นะครับผมหรือ skynet ของอย.นั่นเองนะครับผมว่ามันต้องทำอย่างไรนะครับผม หากมีข้อสงสัยใดนะครับผมสามารถทิ้งคอมเมนต์นะครับผมไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสงครามนะครับผมจะเป็นผู้ตอบคำถามนั้นให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผมหากท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ